พลตำรวจตรีชยุทธมารยาทผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี กล่าวว่าเนื่องจากเมื่อคืนวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมา เวลา 21:30 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ธัญบุรี และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอธัญบุรี ได้ลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบซอยชุมชนธราดลวิว หรือซอยปันสุขโลกี ตามที่เป็นข่าวที่มีสื่อมวลชนนำเสนอ ว่ามีหญิงยืนขายบริการตามที่เป็นข่าว ซึ่งจากการเข้าตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ไม่พบว่ามีหญิงขายบริการ ซึ่งต่อมาสื่อมวลชนสังกัดหนึ่งได้เข้าไปตรวจสอบ พบว่ายังมีหญิงบริการให้บริการอยู่เช่นเดิม จึงได้บันทึกภาพและเสียงของหญิงขายบริการเอาไว้ ตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวไปแล้ว จึงได้มีการสั่งการให้พันตำรวจเอกวิวัฒน์อัศววิบูลย์ผู้กำกับการสภ.ธัญบุรี เข้มงวด ห้ามมีการค้าประเวณีโดยเด็ดขาดหากจับกุมแล้วตรวจสอบเป็นต่างด้าว ให้ผลักดันรวมทั้งดำเนินคดี ซึ่งจากกรณีที่มีสื่อมวลชนได้เข้าไปบันทึกภาพและเสียง เมื่อรับฟังเสียงแล้วคาดว่าน่าจะเป็นต่างด้าว ซึ่งถ้ามีเหตุกรณีเช่นนี้เกิดขึ้นอีกภายในพื้นที่ ก็จะสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทั้งโรงพัก